มือใหม่หัดแชทโอปป้าเกาหลีให้ฟังคลิปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเลือกแอปค่ะ ถ้าเป็นน้องๆวัยเรียนไอรีนขอแนะนำให้ใช้แอปที่เป็นลักษณะการหาเพื่อน อย่างเช่น K-Friend หรือเป็นการฝึกภาษา อย่างเช่น Hello Talk เป็นต้น ซึ่งถ้าเป็นแอปหาเพื่อนกับแอปฝึกภาษาภาพลักษณ์ของน้องๆ ก็จะดูดีมากกว่าสำหรับสาวๆวัยทำงาน สามารถเลือกแอปหาคู่ได้เลยนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆเลยแต่ละแอปก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างเช่น Bumble Korea แล้วก็ Tinder Korea เป็นต้น หลังจากที่เลือกแอปได้แล้วนะคะ เราก็ต้องทำให้โปรไฟล์ในแอปของตัวเองเนี่ยน่าสนใจ ซึ่งโดยทั่วไปก็จะมี 2 ส่วนสำคัญค่ะก็คือรูปกับคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเอง หรือบางแอปอาจจะมีวิดีโอสั้นๆ แนะนำตัวเองได้ เริ่มจากการเลือกรูปก็ให้เลือกรูปที่เห็นหน้าชัดๆ งดเซ็กซี่ค่ะ เพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูไม่ดี งดแต่งหน้าจัดแล้วก็ติดขนตาปลอมหนาๆให้แต่งหน้าเบาๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งจะเป็นสไตล์ที่โอปป้าเกาหลีส่วนใหญ่ชอบ